สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมารีวิวนะครับ All New Shape ตัวนี้ 6 เกียร์นะครับ เป็น 6 เกียร์ตัวเก่าอยู่ รถคันนี้มาทำอะไร ลูกค้ามาให้เรา remap นะครับ remap ใหม่ remap กล่องหลักใหม่ รถลูกค้าทำอะไรมาบ้าง รถลูกค้ามีก็ชุดอินเตอร์นะครับ พัดลมไฟฟ้าแก้วาล์วลอยมาแล้ว มีหัวฉีด มาให้เรา remap ใหม่ เดี๋ยวมาดูว่ามันวิ่งเป็นยังไง